แฟนเป็นคนต่างชาติในญี่ปุ่น EP 3 ตอนสารภาพรัก สืบเนื่องมาจากตอนที่แล้วที่อเล็กซ์ลืมแว่นกันแดดที่กระเป๋าเรานะคะ คือตอนเดทเนี่ยนางบอกว่านางไม่ได้พกกระเป๋ามาเลยขอฝากไว้ที่กระเป๋าเราสักหน่อยขี้เกียจถือ แต่ตอนกลับดันลืมซะนี่ วันรุ่งขึ้นก็เลยต้องนัดเจอกันอีกรอบ ตอนแรกก็นึกว่าจะเจอกันแค่แป๊บเดียวค่ะ คือแบบคืนแว่นแล้วก็กลับเลย แต่ปรากฏว่าอเล็กซ์นางบอกว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย กินข้าวกันไหม เราก็เลยแบบเออไปก็ได้ จะให้กลับเลยก็เหงาเกิน แถมยังไม่อยากอยู่คนเดียวในวันหยุดด้วย ถ้าเป็นเราสมัยก่อนนะคะ ก็อาจจะเล่นตัวนู่นนี่นั่นเนาะ แต่ไม่รู้ทำไมกับคนนี้รู้สึกใจง่ายมากค่ะ เพิ่งเจอกันแค่ 2 วันเขาชวนไปไหนก็ไปแล้ว ปกติสมัยก่อนเนี่ยตอนอยู่ไทยเนี่ยไม่ใช่คนแบบนี้เลย แต่อารมณ์แบบผู้หญิงไทยจะต้องเล่นตัวนิดนึงเดี๋ยวผู้ชายว่าเราง่าย แต่พอกับผู้ชายคนนี้คือเหมือนเราแบบปากตรงกับใจมากๆ ก็ตอบไปทันทีเลยว่าไปสิไปกัน วันนี้ก็เป็นเดทอีกวันที่สนุกมากๆค่ะ หลังกินข้าวเสร็จอเล็กซ์ก็ชวนไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะนางก็เล่าว่านางเคยไปเมืองไทยแล้วก็ชอบเมืองไทยมากๆเลย เราใช้เวลาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้าจนเย็นเหมือนเดิม ไม่น่าเชื่อว่าเพิ่งรู้จักกันแค่ 3 วัน แต่รู้สึกเหมือนสนิทกันมานานมากแล้ว รู้สึกว่าใน 3 วันนี้เนี่ยเราได้คุยได้รู้จักกับเขามากกว่าแฟนเก่าญี่ปุ่นที่คบกันมา 1 ปีซะอีก ส่วนอเล็กก็เล่าเรื่องแฟนเก่าของเขาที่เป็นคนญี่ปุ่นให้ฟังค่ะ เขาบอกว่าเขาเคยคบกับผู้หญิงญี่ปุ่นมาหลายคน แต่คบกี่คนกี่คนก็เหมือนคบคนคนเดียว เพราะว่าทุกคนมา pattern เดียวกันหมด เขาคุยกับผู้หญิงเนี่ยคุยได้ไม่กี่ชั่วโมงก็เบื่อแล้ว แต่พอคุยกับเราแล้วเหมือนเราคิดอะไรคล้ายๆกันมาก ภาพมาที่เรานะคะ ถูกพูดมาอย่างนี้ก็ไปต่อไม่ถูกเลยค่ะเขินและแล้วก็ถึงเวลาใกล้กลับบ้านค่ะ บอกตามตรงนะคะ ตอนนั้นก็รู้สึกเหงาๆนิดนึง เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ถ้าจะได้เจอกันอีกคงได้เจอกันอีกทีเสาร์อาทิตย์หน้าเลยมั้ง แต่ที่ไหนได้ก่อนกลับอเล็กซ์ดึงมือเราไว้ค่ะ แล้วอยู่ดีๆก็มาจูบท่ามกลางสถานีรถไฟซะงั้น แล้วบอกว่าเป็นแฟนกันนะ คือแบบอายคนก็อายคนค่ะ อายตัวเองก็อาย ณ จุดนี้จะทำอะไรได้ นอกจากตอบว่า yes <laughs> โอเคค่ะ ต้องสายฝอเท่านั้นที่ทำได้ คือนางไม่แคร์สายตาประชาชนบนสถานีรถไฟเลย เป็นการตกลงเป็นแฟนกันที่เร็วที่สุดในชีวิต ตอนนั้นไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเลยค่ะ กลัวคนรอบตัวหาว่าเราใจง่าย แต่ความรู้สึกลึกๆ คือรู้สึกว่าคนนี้ใช่ ไม่อยากเสียเวลาแล้ว คนที่ผ่านมาจีบกันมาตั้งนานคบกันมาตั้งนานก็ยังเลิกเลยไม่อยากยึดติดกับเรื่องพวกนี้แล้ว สรุปเจอกัน 3 วันคบเป็นแฟน วันแรกสถานะคือคนแปลกหน้า วันที่ 2 สถานะคือเพื่อน วันที่ 3 สถานะคือแฟน 3 ปีต่อมาสถานะคือสามี 5 ปีต่อมาสถานะคือพ่อของลูก 9 ปีต่อมาสถานะคือพ่อของลูกคนที่ 2 นั่นแหละค่ะ บางอย่างมันก็เป็นเรื่องของพรหมลิขิต ถ้าคนมันจะใช่ ต่อให้อยู่คนละประเทศ คนละซีกโลกก็มาเจอกันได้ เดี๋ยว EP หน้าจะมาเล่าต่อตอนแฟนเก่ามาขอคืนดีค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ